เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยด้วยถูกด้วยครับคันนี้ Honda ครับ City ปี 2006 ขายเพียง 49,000 บาทเท่านั้นเอง สวยสะอาดเดิมโรงงานครับ ภายในสะอาดมาก เกียร์ธรรมดาไม่ซับซ้อนครับดูแลง่ายไม่จุกจิกเบาะผ้าเดิมไม่ขาด กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานครับ เครื่องเล่นเสียงติดรถเดิมเลยทีเดียว เดิมทั้งคันนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีสภาพดี แอร์เย็นฉ่ำๆ เครื่องเกียร์ดีนะครับ วิ่งทางไกลได้สบาย ภายในสวยงามตามรูปนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆ เลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันนี้ 49,000 บาทเท่านั้นเอง เป็น Honda City ZX 1.5 ปี 2006 แล้วนะครับ คันนี้ปี 2006 ช่วงล่างยังดีครับ สีสันยังสวยยังเงางาม มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ตามอายุการใช้งานครับ ภาษี 67 เล่มเอกสารชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยครับ สบายใจหายห่วงได้เลย รถสวยครับ ราคาไม่แพง พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรี สนใจไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ห้องเครื่องเดิมๆครับ คานหน้าเรียบๆเพจยังอยู่ครบ ภาษี 67 ครับ พฤษภา 67 ภาษีขาดครับ ก็ไปต่อตอนโอนได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ